ความจริงถ้าจะกลับก็ไม่ต้องปูอ่ะเหมือนกับที่ผมเรียนอยู่แล้ว
ภูมิภาคที่กระทรวงมหาดไทยได้กำกับดูแลอยู่ ได้อนุเคราะห์สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการขยายเขตไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับเรื่องที่สองครับกับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายนราเดชคำทับ
กลับได้อยู่แล้ว ครับ แต่ว่าคดีที่ ค้างคาอยู่ โทษ ที่ ศาล สถิตยุติธรรมเขาตัดสินไว้
นายกเทศบาล
มันก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นก็
นายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างเพื่อส่งเรื่องผ่านไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยโดยขอให้สนับสนุนโครงการพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสวน
ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นจะดีที่สุด สำหรับอนาคตของประเทศและอนาคตของทุกฝ่าย รวมทั้งอนาคตคุณยิ่งลักษณ์เองด้วย นะครับ
จะใช้ทักษิณโมเดลได้ไหมคะ
สาธารณะ นะครับชายหาด ตลอดจากหมู่ที่สามไปจนถึงหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลเขาลูกช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อพัฒนานะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาอีกทั้งเป็นการพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ผมว่าอย่าไปทำลายกระบวนการยุติธรรมอีกเลยครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย อันนี้คือสิ่งที่ ผมคิดว่าประชาชนเขารู้สึกมาก
รวมถึงการบริการที่ได้มาตรฐานนะครับเช่นเดียวกับ
เขาก็จับตาดูอยู่
เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุด
นะครับ อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่พูดแล้วไม่รู้สึกเขาไม่เจ็บปวด
ข้อที่สามครับท่านประธานครับขอให้กระทรวงมหาดไทยกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมเจ้าท่ากรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาช่วยกันสนับสนุนบูรณาการร่วมกันเกี่ยวกับ
บ้านเมืองจะอยู่ได้ก็โดยหลัก นิติธรรมที่เข้มแข็งเหมือนนายกพูดแต่นายกไม่ได้ทำ บ้านเมืองจะอยู่ได้เนี่ยถูกก็ต้องถูกผิดก็ต้องผิด
การปรับปรุงสวนสนุกของพระโรงครับเพราะว่าท้องสวนสนุกนั้นในสภาพปัจจุบันนั้น
ถ้าทำผิดเป็นถูกมันจะอยู่กันยังไงครับ
มีสภาพที่เสียหายนะครับเป็นสมุนผู้ป่วยนะนะครับเลยจึงขอให้ท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันบูรณาการแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยครับ
ก็เท่ากับส่งเสริมการทำผิด และประเทศมันจะไปยังไง อันนี้คือสิ่งที่ ต้องตระหนักต้องช่วยกันสร้างคุณยิ่งลักษณ์เองก็ต้องช่วยสร้าง